สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวยาดานีรานนท์ค่ะ
ดิฉันนางสาวณัฐการพรหมทองค่ะ
ดิฉันณัฐการขอทองอินค่ะ ดิฉันนางสาวสยินสาวดีค่ะ
และดิฉันนางสาววิลาสินีเหมือนเล็กค่ะ วันนี้นะคะดิฉันก็ได้มาแนะนำวัดราชประชาพังร้อยยี่สิบค่ะ ไปดูกันเลย
วัดราชประชาผัง ร้อยยี่สิบ ตั้งอยู่หมู่ที่ เจ็ด ตำบลอุทัยเจริญ อำเภอควนกาหลง จังหวัดสตูล ภาคสิบแปด
วัดราชประชาสังกัดคณะสงฆ์มหานิกาย ตั้งวัดเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือนกันยายน พ ศ สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมา เมื่อวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสามสิบหก เขตวิสุงคามสีมา กว้าง สี่สิบ เมตร ยาว แปดสิบ เมตร ปัจจุบันมีเนื้อที่ ยี่สิบห้า ไร่ค่ะ
ก่อนที่เราจะไปดูบรรยากาศรอบๆในวัดเราก็มาดูมณฑลหลวงปู่ทวดกันก่อนค่ะ กราบไหว้สักการะมณฑลหลวงปู่ทวด แล้วก็พร้อมถ่ายภาพค่ะ และนี่ก็เป็นภาพมณฑลหลวงปู่ทวดค่ะ แล้วนี่ก็เป็นหอฉันของวัดราชประชาผังร้อยยี่สิบจำนวนหนึ่งหลังค่ะ หลังจากนั้นก็เดินไปทำบุญตักบาตรเพื่อหยอดเหรียญให้ครบทุกวันเกิดที่เราเกิด
แล้วนี่ก็เป็นบรรยากาศรอบๆวัดราชประชาผัง ร้อยยี่สิบ ค่ะ มีศาลารายจำนวนแปดหลังค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าไปกราบพระในโรงอุโบสถ เราก็มาดูบรรยากาศรอบๆในโรงอุโบสถกันค่ะ
แล้วหลังจากนั้นเราก็เก็บภาพถ่ายกันค่ะ หลังจากนั้นเราก็เดินกันไปที่หอระฆังค่ะ เพื่อจะไปเคาะระฆังตามที่เจ้าอาวาสบอก และแล้วเราก็มาถึงหอระฆังค่ะ แล้วก็ได้เคาะหอระฆัง ตามที่เจ้าอาวาสบอกมาเลย วัดราชประชาผังร้อยยี่สิบไม่ได้มีวัดอย่างเดียวที่ชาวบ้านนับถือ แต่ชาวบ้านยังนับถือต้นตะเคียนเหล่านี้ด้วย
อาณาเขตทิศเหนือติดต่อที่ดินของนายจิ้น สนะหมัด ทิศใต้ติดถนนทางเข้าหมู่บ้านและโรงเรียนนิคมพัฒนา ทิศตะวันออกติดต่อกับที่ดินของนายผู้เลี้ยนบุรุษ ทิศตะวันตกติดต่อกับที่ดินของนายนิกร บุญสิทธิ์
หลังจากนั้นเราก็ไปเดินชมกุฏิสงฆ์ทั้งหมดจำนวนเจ็ดหลัง จุดสำคัญที่สุดของวัดราชประชาผังร้อยยี่สิบก็คือการสร้างเทพวาโร การสร้างเทพอวาโร เพราะสร้างจากเจ้าอาวาสคนเก่า แต่เป็นการสร้างไม่สำเร็จเนื่องจากการของงบประมาณของการสร้างเทพอวาโรไม่สำเร็จจึงหยุดการสร้างไว้เพียงเท่านั้น
ทำเนียบเจ้าอาวาส เจ้าอาวาสตอนต้น ไม่มีหลักฐานที่แน่ชัด แต่ที่ทราบนามดังนี้ หนึ่ง พระดำ คล่องจิต สอง พระอาจารย์ปุ้ย โกวิโท สาม พระอธิการสั้น ปภาโร
สี่ พระอาคม อคุคธมุโม ห้า พระสมุห์เหิม สุมโน เจ้าอา